สวัสดีทุกคนเลยนะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรกัน ตรงนั้นคืออุปกรณ์ที่จะแกล้งเอเลียสในวันนี้ เราจะหลอกเอเลียสว่านั่นคือสินค้าใหม่ของเรา และเขาจะต้องเป็นคนใส่มันเพื่อโปรโมทสินค้านี้ และถามว่าเราจะแกล้งยังไงน่ะเหรอ ชุดที่จะให้ใส่ไม่ไม่ธรรมดานะสิ เราไปดูพร้อมๆกันเลย ขอโทษน้องชาย เป็นยังไงบ้างเจ๊คอธิบายให้เราฟังหน่อย เออ มันก็เป็นกระเป๋าดัดแปลงที่จะเรียกได้ว่าชุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย สรุปแล้วมันคือกระเป๋าที่เป็นชุดใช่ไหมงั้นเออเราจะให้เอเลียสใส่ จากนั้นเราก็จะล็อกมัน เฮ้ยจะเห็นด้วยกับแผนนี้นะ เพราะว่ากระเป๋ามันล็อกได้ด้วยล่ะ งั้นสรุปแผนของเราก็คือ จะลองให้เอเลียสใส่ชุดนี้ที่เป็นกระเป๋าแล้วก็ล็อกได้นะนะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ
มีอะไรวะอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็คือชุดใหม่ที่เราจะขายในเว็บนะจากนั้นแฟนคลับเราก็จะซื้อ
ชุดเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นชุดแฟชั่นใหม่สไตล์คนรักกระเป๋าอะไรแบบนี้ใส่แล้วก็จะดูเทพอีกแบบแล้วล่ะฉันว่าต้องขายดีแน่ๆเลยไหนว่ามะ
ใครมันเป็นคนคิดค้นวะกระเป๋าโง่ๆเอามาตัดแล้วก็ใส่เนี่ยนะ เป็นกูกูก็ไม่ซื้อหรอกถ้าจะซื้อจริงๆนะกูซื้อมาไว้ขี้ใส่ยังดีกว่าเลยสุดท้ายมันก็บังคับกูไอ้พวกเวนเดี๋ยวเราหน่อยดีกว่ากูมีธุระต้องไปทำกระเป๋ามึงเนี่ยยังกระเป๋าใส่หมาเลย
เฮ้ยงั้นก็เรามาเริ่มกันเลยนะ
มึงรู้ไหมว่ามันยิ่งใส่ยิ่งอึดอัด
เฮ้ยก็ทำให้สมส่วนในเอเลียส
โอ้อย่างสมส่วนแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมึงไม่ทำกางเกงมารัดหำกูด้วยเลยล่ะจะได้มีความสุขจริงๆมึงทำกระเป๋าแบบเวอร์ชันกางเกงในมาด้วยก็ดีนะขายดีแน่นอนแล้วแขนเนี่ยมึงจะเก็บไว้ทางในทำไม
เฮ้ยอย่าออกมานะมันเป็นแฟชั่นแบบนี้น่ะ
แล้วกูเอาหำออกมาได้ไหมกูถามหน่อย
เฮ้ยหำก็ไม่ได้
ไม่มีอิสระซะเลยเอางี้มัวชักช้าดีกว่ามันเริ่มมาเลย ว่าต้องหัวเราะอย่างนั้นแหละดูกัญชามาได้ไงเอามาแบ่งกูด้วยนะกำลังของขาด อ่ะพอดีแล้วคันคัน มามามาไม่ใช่ตัวนั้นไอ้ขาว
เฮ้ยใครจะไม่รู้ตรงไหนอะ
เฮ้ยช่างมันฮะสโลแกนเป็นว่ายังไงดีบอกมา
เฮ้ยโฮไปเลยไปชักว่าวกันอะไรแบบนี้
มาจัดกันเลยดีกว่าเฮ้ โฮ ไปชักว่าวกันพวกเงี้ยนทั้งหลายหน้าเป๊ะบังเปี้ย
เฮ้ยไม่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 ยังไม่ผ่านเลยนั่นต้องบอกว่าเฮ้โฮไปกันเลยไปชักว่าวกันในวันว่างๆแทนนะ
เฮ้ โฮ ไปกัน ไปชักว่าวนะมันต้องว่างกันนะทุกคนไม่ว่างชักไม่ได้หรอวะ
เฮ้ยทำตามเถอะนะไอ้เลีย
ชักตอนนั้นเรื่องของกูปะวะมึงยังยุ่งอะไรกับกูนักหนาแล้วกูต่อยแม่ง เฮ้ โฮ ไปอ่าแซบ กูถามหน่อยว่ามาจัดทรงผมแล้วมาหาหมัดหมาวะอย่าโอ๊ยตกลงมาหาหมัดหมาจริงๆใช่ไหมเนี่ยไอ้คิดตันรู้สึกว่าตอนนี้กูอึดอัดมากเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าถ่ายก็เสร็จแล้วล่ะนายตั้งใจหน่อยสิ
เฮ้ โฮ ผมจะชักว่าวแค่ตอนโตเท่านั้นนะครับ เฮ้โฮ เฮ้เชี่ยแล้วหนาละเยอะเลยครับเฮ้ย เกือบแล้วกู ทำไมงาน product มึงแย่จังวะกูไม่ถ่ายแม่งละพอจบกันทีกระเป๋ามึงขายไม่ออกหรอกกระเป๋าชุดเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยมันน่าไปใส่ให้คนเมา
เฮ้ยเอเลียสมันยังไม่เสร็จเลยนะ
เสร็จไม่เสร็จก็เรื่องของมึงดิวะมึงไม่ตามใจนายแบบเลย
เฮ้ยแต่นี่มันคืองานนะเอเลียส
ไม่สนอยากมีปัญหาเปล่าแล้วตอนนี้มึงก็ปล่อยกูออกได้แล้วไอ้พวกอาเถออยู่ในนั้นอ่ะมึงมาทำงานทำการกันเลยเนี่ยทำไมมึงไม่เอามันมาสวมแทนกูแล้วหมามึงเนี่ยก็ปล่อยมันมากัดขากูตลอดเลย
เป็นอะไรของนายเนี่ยเอเลียส
คือกูอยากจะบอกมึงว่าชุดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยครับไม่กูใส่อะ
มันดีจะตายเอเลียสมาฉันจะจัดการให้
เบนไม่ไม่ไม่กูกูรู้มึงจะทำอะไรมาเบนเบนปล่อยกูปล่อยกูพัฒนาเออมึงอย่าอย่าไปปลดจะทำกูเลย กูขาดขืนมันไม่ได้ อ้ากูจะไม่ทนกับพฤติกรรมของพวกมึงละมันหลอกกูมันถ่ายแบบ
เอเลียส
กูไม่ขำเลย ฮะมีความสุขมากใช่ไหม
เฮ้ยไม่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 เมียวหน้าเอเลียสเขาคือตากล้องที่ถ่ายนายนะแล้วแล้วแล้วนายจะไปไหนเนี่ยอย่าบอกว่าจะขับรถสภาพนั้นน่ะมันขับไม่ได้หรอกนะเอเลียส
คอยดู
เฮ้ยนายนายจะไปได้ยิงเหรอเอเลียส
เฮ้ยมันต้องลองดูหน่อยนะวะ อ่า มัน กระเป๋ามึงนี่เหี้ยมากเลย มามันต้องได้ดิวะ มา อ่า
แล้วถ้าสมมติว่านายเข้าได้นายจะขับยังไงเอเลียสนายลองนึกสภาพดูสิ
กูจะเหมารถสิบล้อ เฮ้ยมันยุ่งยากจังวะเป็นเพราะพวกมึงรวมหัวกันแกล้งกูแบบนี้ไงเพราะงั้นมันก็ไม่เกิดเรื่องบ้าแบบนี้หรอก
เขาเราทำคลิปเพื่อแฟนคลับใน YouTube ไม่เอเลียส
ฝากให้พวกแฟนคลับใน YouTube นะ อยากใส่เดียววะก็มาเลยครับ ดูสิมันยังไม่รับผิดชอบกูอีกนะ เมื่อเคยสนใจน้องชายบ้างไหมฮะ
ก็มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนี่ยเอเลียสไม่เห็นน่าจะเป็นอะไรเลย
เอาจริงๆกูโดนกาวกูยังดีใจกว่านี้เลยกูบอกให้กูจับหำเยี่ยวไง
ก็เดี๋ยวถึงเวลาออกให้ไง
ตอนไหนครับคุณเบนตอนกูขี้แตกแล้วไง เอาเป็นว่าชุดใหม่มึงกูจะเจิมด้วยการขี้ใส่แล้วกัน
เขาสติแตกไปแล้ว
แม่งโคตรหัวร้อนกับพวกมึงเลยนะวันๆพวกมึงไม่ทำอะไรกันเลยใช่ไหม เอาว่ากูเดินกลับบ้านก็ได้วะเฮ้ยหมาจัดแม่
เฮ้ยเอเลียสมันไกลนะ
เฮ้ยกูก็รู้อยู่ว่ากูลืมกุญแจกูกุญแจไม่กูเลยนะจงมองว่ากูเป็นหมาซะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะผลักกูทำไมนะมันจ้า จ๋า
เอาเป็นว่าโชคดีลุกขึ้นเองนะเอเลียสนะ
ขอบคุณมากๆเลยชุดมึงดีสุด
หลังจากที่เราไม่มาหาคุณยายมานานคงไม่มีใครช่วยเขาอีกแล้วนอกจากคุณยายเพราะฉะนั้นเขาต้องมาที่นี่แน่ๆคุณยายก็จะบอกว่ามึงมาทำอะไรมาเนี่ยไอเอเลียสเรามาดูประสิทธิภาพของคุณยายกัน คุณยายขอเข้าไปนะครับ
ๆมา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 ตาเนี่ยจะทำให้ครับมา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 เอ้ค่อยๆหั่นหั่นหั่นแล้วก็ไปข้างล่างนะ ว้าตรงนั้นมันหำผมนะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันมันจะสมพันธุ์
เออคือคือตรงนั้นมันเป็นส่วนสำคัญนะคุณตาเอาเป็นว่าเอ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 าวางไว้ก่อนดีกว่านะมาผมจะเอาไปเก็บให้
เออสนุกเลยเอาละกูว่ามึงควรทำอะไรให้กูทักอย่างนะเบนตอนนี้
เดี๋ยวนะมันยังไม่ถึงเวลาเอเลียสต้องรีวิวซะก่อน
รีวิวหาอะไรของมึงเนี่ย
ออกไปกันก่อนเถอะ
แค่ถึงมันนะคือไม่ต้องมาคิดถึงผมหรอกนะผมจะไปละไม่ต้องหลังอย่าไปวะจะทำอะไรเนี่ยเอาเงินที่ยืมตาไปมาลืมลืมหมดละ
เล่นสนอะไรเนี่ยติดอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
คุณยายไม่เข้าใจผมหรอกนะเฮ้ยผมผมงอนละ
คุณยายผมว่าเอเลียสงอนแน่ๆเลยนะ
เงินเหรอฮะ มึงมาขอโทษยายตรงนี้เลย
ว่าโอ๊ยวะเรามาจิ้มตูดกันได้ไงนะคุณยายจะใส่เดี๋ยวผมไม่มาฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหรอเนี่ยเดี๋ยว
คุณยายก้าวร้าวจังวะผมไม่รักคุณยายละ
จะบาสบอ
อ่ามาเลยครับ
เรื่องบ้าอะไรเนี่ย
เอาละเข้าวัดเข้าวาบ้าง เปิดให้ป๋าหน่อยไอ้หนู เฮ้ยแล้วน่าจะทำพิธียังไงนะเอเลียส แค่มีหัวใจก็มุ่งไปสู่พระธรรมได้ เออโอเค พระเจ้าฟังผมนะเพลงใหม่งัดทางงัดไปฟังด้วยครับเป้า งัดทางงัดทางงัด นั่นแหละสิ่งที่ผมจะบอก งัดทางงัดเบาๆ
เขาเออไปร้องเพลงงัดทางงัดในโบสถ์ด้วยล่ะเอออะไรนะ ร้องเพลงงัดถึงงัดเนี่ยนะ เกิดอะไรขึ้นไหนเอเลียส
ไปซิ่งเลยซิ่งซิ่งแล้วเราเขา
อะไรเนี่ยเอเลียส
คือเรื่องแยกขึ้นไว้ไป
อะไรของนายเนี่ย
คือกูจะบอกมึงนะแม่งโคตรเหี้ยเลยเรื่องมันก็คือ
มันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เอเลียส
กูร้องเพลงงัดทางงัดเจ้าวาดขึ้นมาเต้นยั่วๆเลยจ้าจากคอนเสิร์ตอีกด้วย
ว่าไงนะ
ร้องงัดทางงัดแทนสวดมนต์นะมึงกูจะบาปไหมเนี่ย ไป มาถึงเวลาต้องปกปิดแล้วเว้ยเบน
แล้วจะทำอะไรของนายที่นี่เอเลียสฉันว่ากลับดีกว่าไหม
กูไม่กลับเว้ยจะไปซื้อหาซื้อชุดไทย
แล้วจะใส่ไงเอเลียสใส่ทับตัวนี้แน่นะมาใส่ไม่ได้หรอกนะนายคิดถึงความเป็นจริงหน่อยสิ เฮ้ยเอเลียสจะเอาแบบไหนอะ
มันต้องเป็นเสื้อผ้าคนอ้วนเว้ยมันถึงจะใส่ได้เราใส่ปุ๊บแล้วก็ขโมยแม่งเลยเก็บยัดใส่กระเป๋าแล้วไปไปเลยไปไปแบบเร็วๆ นี่ไงไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่นี่นี่เลย ใส่ได้แน่นอนเดี๋ยวเรามาลองก่อน
เฮ้ยใส่หรือยังเอเลียส
ไงเป็นไงล่ะรอแบบมาดแมนโคตรแจ่มเลยว่ะไอ้หำแม่งอย่างชอบงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเยอะกูว่ามันเป็นแดนเซอร์ให้วงนี้ดีกว่าวะเอามาใส่เต้นบอกแตงโมยิ่งเข้าใหญ่เลย เอาว่าเราได้เสื้อแล้วสุดยอดแจ่มแมวไปเลย ข้าวพี่จะบอกน้องว่ากันไกลอยู่ข้างหน้านะซื้อมาตัดให้พี่หน่อยละมานะ
เฮ้ยฉันฉันไม่มีมือจับมันมา
โอ้นายจะมีข้ออ้างอะไรไงวะเพื่อนเคยเรื่องง่ายนะจับมันมา โอ้เย่มึงถือมันก็ถือไปเลยดิวะเฮ้ย
ตอนนี้เอเลียสนั้นได้กลับมาแล้วและชุดกระเป๋านั้นก็ยังอยู่กับเขาเหมือนเดิมเราจึงมีแผนการเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย เอาล่ะผู้โดยสารทุกท่านพร้อมแล้วหรือยังเราจะขึ้นไปสู่อวกาศกันแล้วนะรัดเข็มขัดให้แน่นๆไปกันเลยสามสองหนึ่งปล่อยยาน
เชี่ย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้นายอยู่ที่ดาวอังคารแล้วเพื่อน
มันจะอะไรนักหนาวะเนี่ยมันนี่ก็ทั้งวันแล้วนะมึงนะ